จังหวัดราชบุรีได้จัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน และการมอบนโยบายที่สำคัญในการขับเคลื่อนมาตรฐานทางจริยธรรม เจ็ด ประการ และการประกาศเจตนารมณ์เรื่องการพัฒนาและยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวทิติลักษณ์คำภา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมกลปภึกอาคารราชบุรีเกม ในช่วงแรกได้เป็นประธานมอบกิตติบัตรให้กับอำเภอ ที่สามารถรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีสูงสุดสามลำดับแรกได้แก่ลำดับที่หนึ่ง อำเภอบางแพร้อยละ หกสิบสี่จุดสองแปด ลำดับที่สอง อำเภอดำเนินสะดวกร้อยละ หกสิบสามจุดสามห้า และลำดับที่สาม อำเภอบ้านโป่งร้อยละ หกสิบจุดสองหก การมอบกิตติบัตรให้กับอำเภอที่มีจำนวนบัตรเลือกตั้งเสียน้อยที่สุด สาม ลำดับแรก ได้แก่ลำดับที่หนึ่ง อำเภอบางแพร้อยละ สองจุดศูนย์สี่ ลำดับที่สอง อำเภอวัดเพลงร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด และลำดับที่สาม อำเภอดำเนินสะดวกร้อยละ สองจุดสามสาม การมอบกิตติบัตรให้กับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือสสปชต ที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตพื้นที่รับผิดชอบสูงสุด ลำดับที่ หนึ่งถึงสาม ได้แก่ลำดับที่หนึ่ง สสปชต ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองราชบุรี ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง ลำดับที่สอง สสปชต ตำบลโพหัก อำเภอบางแพ ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหกหนึ่ง และลำดับที่สาม สสปชต ตำบลดอนใหญ่ อำเภอบางแพ ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้าแปด และสุดท้ายเป็นการมอบกิตติบัตรให้กับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือสสปชต ที่มีจำนวนบัตรเลือกตั้งเสียในเขตพื้นที่รับผิดชอบน้อยที่สุด ในลำดับที่ หนึ่งถึงสาม ได้แก่ลำดับที่หนึ่ง สสปชต ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง ร้อยละ หนึ่งจุดสองแปด ลำดับที่สอง เป็นสสปชต ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง ร้อยละ หนึ่งจุดสามแปด และลำดับที่สาม สสปชต ตำบลดอนคา อำเภอบางแพ ร้อยละ หนึ่งจุดสามเก้าโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรี ได้จัดพิธีมอบกิตติบัตรเพื่อเป็นการเชิดชูและสร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่อำเภอและศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยของจังหวัดราชบุรี ที่ให้ความร่วมมือเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา หลังจากนั้นนางสาวทิติลักษณ์คำภาผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด มีนางสาววริษฐาสุงวนเสริมศรี นายพุทธพงศ์สุริยสิงห์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยมีการแนะนำข้าราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ คือนางสาวพันลลินภูกิจ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรี การนำเสนอผลการปฏิบัติงาน และในวาระแรกการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวขอบคุณทุกหน่วยงาน ที่ร่วมกันบูรณาการช่วยเหลือดับเพลิงกรณีเหตุเพลิงไหม้ โรงงานสหสากลมาร์เก็ตติ้งจำกัด ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมสายเก่าหมู่เจ็ดตำบลท่าราบ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นโรงงานหล่อเทียนและสบู่เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมได้ร่วมกันถอดบทเรียนการบูรณาการกำลังคน เครื่องมืออุปกรณ์และแผน อีกเรื่องที่ต้องกำชับคือการป้องกันเด็กและเยาวชน เข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า โดยขอให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงานที่รับผิดชอบบังคับใช้กฎหมายให้เข้มข้น รณรงค์ถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เชิญชวนประชาชนร่วมงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดจังหวัดราชบุรี ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ณ บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดราชบุรี ส่วนวาระสำคัญในการประชุมครั้งนี้ อาทิการขับเคลื่อนมาตรฐานทางจริยธรรม เจ็ด ประการ และการประกาศเจตนารมณ์เรื่องการพัฒนาและยกระดับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรายงานผลการเบิกจ่าย งบประมาณประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจัดกิจกรรมโครงการป้องกันและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดราชบุรี หรือจังหวัดเคลื่อนที่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรายงานผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ จดหมายข่าวโครงการ To be Number One กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้น ส่วนในช่วงท้ายการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดได้หารือเพิ่มเติมในการจัดประชุมสภากาแฟในนามของกระทรวงเพื่อพบปะพูดคุย การทำกิจกรรมทำบุญวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำ หมุนเวียนไปตามอำเภอ กิจกรรมเยี่ยมบ้านผู้ยากไร้ได้โอกาส การออกกำลังกายกับการดูแลสุขภาพ ให้เป็นวิถีชีวิตห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี เอส หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง